ผู้กองวิชิตยาวิชัยพันตำรวจโทวิทยายาวิชัย
วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศคริสต์มาสที่จังหวัดน่านนะครับอำเภอเมืองครับท่านผู้ชม
เลี้ยงยำวุ้นเส้นนะครับ อาจารย์รัตวันเอานมกับขนมปังมาเลี้ยง
จะพาท่านผู้ชมไปพอกันเลยนะครับวันนี้มีการ เรื่องสันสรรค์กันที่โบสถ์คริสตจักรน่านนะครับท่านผู้ชมไปพอกันเลยครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นจะได้พออีกนะครับท่านผู้ชม
ดีๆเก็บของผมไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวผมมาเอาพี่เล็กสวัสดีครับครับโอ้คุณแม่สวัสดีนะครับยินดีนะครับอาจารย์ชวีวันมีน้ำเต้าหู้เนอะตังเพนะครับอยากกินน้ำเต้าหู้ตังเพเนอะสวัสดี
<laughs> ขนมจีบครับ
ไปทางเพเนอร์ไปทางเพเนอร์ครูชวีวันอยู่เพนะครับในดาวเขียวๆเพเนอร์ ครับครับผมมีสาคูด้วย
อ้าว
สาคูมะพร้าวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเอานะอันนี้เต็มไม้เต็มมือแบกไม่ไหวแล้ว
สวัสดีอาจารย์นะสวัสดีครับคุณครู
ใครอยากได้น้ำดื่มมาดื่มตรงนี้นะฮะ
<laughs> ได้กินแล้วครับ
จากนาน้อยจุดประกาศนาน้อยเอาน้ำดื่มมานะครับตอนนี้เราซื้อกับอาจารย์และพี่พันธ์กินก่อนนะฮะ
สวัสดีจ้า โอ้ย
<laughs> วันนี้เครียดมากไปไปเชียว
สวัสดีครับ
<laughs> ป้าน้อยบุญมากเงาแหลมเอาอะไรมาเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดี
ขนมเข่งปลาลิวกิวส้มป้าน้อยบุญมากเงาแหลมเอาขนมเข่งปลาลิวกิวแล้วก็ส้ม ครอบครัวเจริญวงหมดแล้วไม่ต้องมาดูฮะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาไม่มีมือถือแล้วไม่รู้จะเอาอะไรถือแล้วเนี่ย คุณครูอร่อยไหมครับคุณครูเอากลับบ้านเลยนะครับมีน้ำพริกตรงนู้นนะครับไปรับได้นะครับอันนี้มากระลองนะ บาร์บีคิวหมดแล้วครับอันนี้ให้พิเศษอาจารย์ธีรกิจอาจารย์ธีรกิจได้ถือมากลัวเขาแย่งครับเหลือ2ไม้สุดท้ายก็ลอง มุมเลย มากระลองมีไม่เยอะนะบอกก่อนอาหารอร่อยนะครับ คนที่แพ้ดอกอะไรนะไม่รู้นะเอาให้หมดเลยนะครับโอ้ยินดีครับยินดีขอบคุณมากอันนี้อะไรฮะ สาคูไส้หมูนะฮะ
เออ
ครอบครัวจำหลัดนะครับสาคูไส้หมู
สวัสดีเพื่อนเพื่อนทักทายครับ เดี๋ยวจะเดินไปตั้งหน้านะครับนี่เพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้
นะครับสาคูไส้หมูอยู่ตรงนี้นะใครอยากทานสาคูไส้หมูนี่ ครอบครัววงศิริรัตน์เอา
แสงมันเข้าครับ
ซาลาเปามาสองลูกหมดแล้วครับ
แสงมันเข้ากล้อง เดินกันไปเลย อันนี้จะเป็นอาหาร
เอาไม่เลยนะขอบคุณครับ
โซนนี้มีอะไรเอ่ยโอ
ไม่ใช่นะ
้
ทำบาร์บีคิว
ไม่ใช่ครอบครัวอะไรเนี่ยแม่ศรีสว่าง
เหลือแต่เตาแล้วค่ะ
มีแต่เตา
ผู้ปกครอง
บาร์บีคิวขายดีมาก
ครอบครัวดวงแก้วใหม่
<laughs> แสดงว่าปีนี้อร่อยมาก
คุณคุณนายศิลา เอาถวายเยอะนะครอบครัวนี้จินดารัตน์รวมเลยเนาะ
โอ้นี่เข้าแถวกันเลยครับ
รวมพวกเราเนี่ยอยู่ฝั่งนู้น
มีแต่ผู้ใหญ่ครับนี่ครับ เด็กๆบ่มีเลย
สองหิมสองหิมมีขนมอร่อยอยู่ตรงนี้
ลูกสาวรออะไรเอ่ย
ข้าวโพดจีนนาวานะครับขนมจีนน้ำใสเมืองแพร่ ใครอยากกินขนมจีนมาทางนี้นะครับขนมจีนน้ำใสเมืองแพร่มาเลยมาเลยมีครับร้อนร้อนตั้งเตาร้อนร้อนเมื่อกี้นี้จุดไฟควันมุ้ง
อ้าวสวัสดี ครับ
ต่อไปนะครับร้านต่อไปจากแจงม่วนใจนะครับซาลาเปา
จะหมดแล้ว ผมมีมือกำแล้ว
มีไส้อะไรบ้างครับ เผือกกับหมูสับนะฮะโอ้พี่นายผมวางไว้บนโต๊ะไม่ได้เอามา
ลูกชิ้นนึ่งค่ะจะหมดแล้วนะ
จะหมดแล้วครับท่านผู้ชม
ซาลาเปานะซาลาเปาจากแจงม่วนใจนะครับรับประกันความอร่อยมีไส้หมูสับกับไส้เหงือกนะฮะ ไส้เผือกไม่ใช่ไส้เหงือกไส้เผือก เชิญทางนี้นะครับซาลาเปาซาลาเปา
น่าเจนครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมทั้งบ้านครับโอ้
ซาลาเปาไปทางนี้ซาลาเปาฮะ
ยน่ากินครับ
ตรงนี้ฮะอร่อยนะไส้เผือกผมรับประกันจากแจงม่วนใจฮะรับประกันทุกวันอร่อยใหม่สดทุกวันแจงม่วนใจนี่กาแฟนะครับเชิญเลยกาแฟ นะครับวันนี้มาเชิญเลยครับด้านหน้านะครับซาลาเปามีไส้เผือกตรงนี้เลย ของผมอยู่นี่นะฮะซาลาเปาไส้เผือกกับไส้หมูสับจะหมดแล้วมี 200ลูกเท่านั้นเชิญเลยนะครับถ้าอยากทานซาลาเปามารับเลยเด็กๆมาลองเลยซาลาเปาผมรับประกันผู้ปกครองดวงเดือนวิทยาศักดิ์เอาขนมมาแจกโอ้โห
ข้าวต้มครับข้าวต้ม
เป็นกล่องเป็นกล่องมารับเลยมีน้ำดื่มด้วยนะครับคุณธีรชาติมัคยกธีรชาติทิพย์ปลามีน้ำดื่มมีนมด้วย
สวัสดีครับ โซนนี้จะก็จะเป็นขนมปังครับท่านผู้ชมทั้งบ้านครับนี่ครับโอ้ยน่ากินครับ อะไรไส้ครับท่านผู้ชม ปลาไปพออะไรเอ่ยโอ้ยหมดแล้วครับท่านผู้ชม
มาเอากันเองนะครับ
โอ้หมดแล้วครับท่านผู้ชมหมดได้กินแล้วครับว่าผมมือเต็มหมดแล้วครับมือมาว่างครับ
มารับกันเองนะครับ เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ
นี่จะเป็นนมครับท่านผู้ชม
ถือมือเดียวใครอยากถ่ายรูปบันทึกภาพในโบสถ์ในพระวิหารต้นคริสต์มาสดาวประหลาด
อ๋อคุณพี่เราเองครับนี่จะเป็นนมสดครับ นมถั่วเหลือง
โอ้ผมไม่ได้พูดเรื่องคนทำดาวนะ
นมถั่วเหลือง
เกษตรบรรจงนะฮะกับโยมที่บรรจงแท่นแก้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเดินสวัสดีครับคุณครู
ถวายดาวมาให้พี่น้องเห็นดาวสวยๆเนี่ยนะพี่จงเป็นคนทำให้นะครับขอบคุณพระเจ้าเจ้า
อ๋อนี่พี่เอ้ยผมเอง
กินขนมกินข้าวกินน้ำขนมจีนกินซาลาเปากินอะไรอย่างก็ได้มีเปลือกเนอ
ไปกันแล้วครับ วันนี้กินอิ่มหนำสำราญแล้วครับอ๋อนี่ครับคุณครู
ไปกินนะครับ โอ้ยเนาะ อ่ะ อันนี้บ้านสวนครูเก่งเอาอะไรมาเอ่ย ขนมจีบนะบ้านสวนครูเก่งเป็นขนมจีบนะครับเชิญนะครับคุณครู
ได้แล้ว
ครับผมครับ
ได้แล้ว
เอาตรงนี้
วันนี้จะเป็นนมครับ
เด็กหญิงบัวชมพูแท่นแก้วเด็กชายก้องภพช่มพูนิ่มส้ปาเกตตี้
ด้านนี้จะเป็นอะไรเอ ยโอ นี่หลานสาวทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
หมดแล้วไม่ต้องมา
โอ้โห
เหลือแต่ผัดไทยเล็กน้อย
วันนี้ของกินเยอะแยะเลยโอ้วันนี้คุณหลานนี่คุณหลาน
นะครับขนมเทียนนอนที่ครัววังสำลีราชก็หมดแล้ว
เอาขนมไหม
โอ้ ไข่มดกระทาของคล้ายเครือจริงไม่เก็บให้ผม
เอาละครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะ ลำลา
ไข่มดอะไรจะเอาส้ม
ท่านผู้ชมไปก่อนครับ
แทนมันได้ไหมโอ้
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ
ขายเลย คุณบัว
กดกระดิ่งติดตามตัวเนอร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ
ครับบัวมาแล้ว